งานนี้ก็ร่วมกันครับ
เขาเรียกอะไรนะ
โอ้
Co-director ความคิดสร้างสรรค์ทำให้เราเป็นที่ต้องการ ว่ามันว่ามันก็ขยับมาจากทำให้คุณโดดเด่นหน่อย เพราะว่าในที่สุดแล้วมันอาจจะต้องกลับมาที่ product ของมหาลัยว่า เด็กที่นี่เป็นที่ต้องการของ ตลาดสังคมครีเอทีฟ
เวลาชาย คือร่างหมายถึงว่าเวลาชายเฉยๆแล้วถ้าไม่มีในในแง่สังคมทุกวันนี้มันถ้าชายแล้วตกงานอย่างเงี้ย มันก็ไม่ work นะเขาเลยไป คุณเพชรก็อยากจะใส่ความรู้สึกตรงธุรกิจเข้าไปเล็กน้อยให้มันสะท้อนถึงความเป็นจริงของโลกนี้ด้วยว่าถึงชายยังไงก็ถ้าตกงานก็ไม่ work มันก็เลยมาซึ่งไอเดียที่รักคิดว่ามัน make you shine เลยคือความ shine เนี่ยผลของ shine เนี่ยก็คือกลายเป็นที่ต้องการเขาสร้างเรื่องที่ลึกซึ้งอันนั้นก็คือไม่ใช่ณวันนี้นะที่ต้องการมันมีตั้งแต่สมัยยุคหินแล้วตั้งแต่สมัยยุค
มานานแล้ว
sixty แล้วที่มีคนต้องการใครที่มี creativity จนกระทั่งณตอนนี้ซึ่งณตอนนี้ก็คือที่ ที่มหาลัยเลย
อยากทำงานอยากกำกับได้อย่างที่ ที่ผู้กำกับเขากำกับได้
ก็ได้อย่างที่ ตัวเองอยากได้เพราะว่า เพราะเราก็ส่วนใหญ่เราก็ทำงาน เราก็เปลี่ยนบอร์ดลูกค้าหมดเลยจนเป็นบอร์ดของเราแล้วเราก็กำกับเองมันก็เลยกลายเป็นงานของเราเองแล้วเราก็กำกับเองก็เลย มันก็เลยง่ายหรือความจริงแล้วแอบกำกับตั้งแต่ตอนเป็นครีเอทีฟแล้วอะ เพราะว่าเราก็ไม่ชัวร์เหมือนกันใช่ไหมเราก็แอบกำกับงานของเราเองอย่างเงี้ย เราก็จะเป็นคนเสนอไอเดียให้เราเอง
เราก็ซื้อเอง
เราก็ซื้อเองเราบอกอืมดีนะเราบอกอันนี้ดีไหมพี่มั่มพี่มั่มกับอีกคนที่เป็นผู้กำกับอืมโอเคเดี๋ยวจะลองไป develop ดู develop เสร็จก็มาให้พี่มั่มดูก็อืมพี่มั่มเองก็เออเองแล้วก็ แล้วก็กำกับเองแล้วก็
สนุกขึ้น
แล้วก็ โอเค จริงๆแล้วตอนออกมาก็ ไม่ไม่รู้ว่าจะกำกับได้เปล่า ก็ลองทำดูปรากฏว่ามันไม่รู้โชคดีหรือว่าอะไร มันก็ก็ส่วนใหญ่หนังมันเป็นทางของเราไปกำกับหนังที่ไม่ใช่ทางของเราก็คงกำกับไม่ได้หรือว่าหนังผิวผม เด็กอะไรอย่างเงี้ยมันคงยากสำหรับเรา ก็เลือกเลือกงานที่ เป็นทางเราอยู่แล้วแล้วก็ส่วนใหญ่ครีเอทีฟที่เข้างานมาให้เราเขาก็รู้ว่าเราทำอะไรได้อยู่แล้วให้เขา อย่างแรกก็คือพูดจาโน้มน้าว ครีเอทีฟให้เชื่อตามเขา โดยที่ไม่ลังเลโดยที่พูดแล้วเหมือนน่าเชื่อถือหาเหตุผลอะไรก็ได้สามารถจะ มาโน้มน้าวลูกค้าได้ สองก็คือมี มีแนวโน้มที่จะร่วมสมัยเอ่อทุกคนต้องการหนังที่ไปข้างหน้า ก็ มีความคิดที่ไม่ไม่ชอบก๊อปปี้ สี่ก็คือไม่มีความหมกมุ่น กับโฆษณา ยังไม่หมกมุ่นเรื่องอื่น ข้อห้าก็ มีแนวโน้มที่จะที่ทำงานที่แปลกประหลาด จนมีแนวโน้มที่สามารถจะมองเห็นว่า ประหลาดจนแตกต่างจนอาจจะได้รางวัลได้ซึ่งรวมถึงการที่เอา direction เก่าๆมาปัดฝุ่น
เอ่อสมัยที่พี่เป็นเด็กเนี่ยก็เพิ่งจะเริ่มมีทีวีเนี่ย <laughs> พอแบบว่าได้ได้ดูทีวีก็เอ่อเราชอบดูโฆษณาเพราะว่ามันสั้นดีมันจบมันจบเร็วอะไรเงี้ยอืมไม่ไม่เหมือนละคร ยุคนั้นเนี่ยอ่าอาชีพโฆษณาก็ไม่ได้ฮิตมากด้วยอืมไม่ไม่ได้ฮิตมากเพราะว่ามันยังใหม่ๆอยู่เงี้ยค่ะแล้วก็พี่ก็เลยเอ่อเลือกเรียนการตลาดเลือกเลือกเอ็นติดเข้าคณะบัญชีจุฬานะคะก็ อ่าเลือกเรียนการตลาดเพราะว่า คิดว่ายังไงซะแบบเราการตลาดมันกว้างนะคะแล้วก็โฆษณามันเป็นส่วนหนึ่งของการตลาด
คนที่จะเข้าไปทำเป็นครีเอทีฟได้อะต้องมี portfolio
ค่ะ ก็มี port ของพี่เนี่ยจะเป็นพวกแคมเปญประกวดของนักศึกษาอะไรเงี้ยค่ะเมื่อก่อนนี้มีนิตยสารคู่แข่งซึ่งตอนนี้คือแบรนด์เอกพอทำไปประกวดก็เกิด ได้รางวัล รองชนะเลิศอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยเราก็เลยใช้ตรงเนี้ยไปสมัคร
แล้วพอไปทำในเอเจนซี่อะค่ะทำยังไงถึงแบบ จากตอนแรกเป็น junior ใช่ไหมคะแล้วพัฒนาตัวเองยังไงอะคะ
อืม ถ้าถ้ารักที่จะทำ เอ่อในเอซี่โฆษณานะคะทำงานโฆษณาก็ต้องต้องต้องเรียกว่าต้องหาความรู้ใส่ตัวเยอะๆเหมือนกันคือ คือจริงๆของแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเรื่องงานครีเอทีฟเนี่ยค่ะมันมันอาจจะสอนกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็ประสบการณ์และการเรียนรู้สั่งสมประสบการณ์ต่างๆครึ่งหนึ่งนะคะอย่างอย่างพี่เนี่ยคือพี่ไม่ได้จบโฆษณาพี่ไม่ได้จบนิเทศหรือหรือศิลปะ
ค่ะ
หรือสถาปัตย์หรือศิลปกรรมอะไรเลย
ค่ะ
พี่จบบัญชีอย่างเงี้ยพี่ก็จะรู้สึกว่าพี่ไม่มีความรู้อะไรเลยเฮ้ยพี่ก็เลยต้องขยัน มากขึ้นเป็นสิบเท่ากับกับคนปกติ <laughs> กว่ากว่ากว่าในครีเอทีฟรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ยมีงาน ใหม่ๆอะไรออกมาพี่ก็จะติดตามดูจะต้องรู้ให้ได้ว่าใครทำนะคะเอ่อเอเจนซี่ไหนทำ production house ไหนทำใครเป็นผู้กำกับอืมใครเป็นคนถ่ายภาพใครเป็นช่างภาพใครเป็น retoucher โฆษกคนนี้เป็นใครอะไรเงี้ยค่ะคือเราต้องรู้ด้วยตัวเองไม่ไม่ต้องไม่ให้ไม่ต้องให้ใครมาคอยจ้ำจี้จ้ำไชให้เราคือเราต้องค้นคว้าแล้วก็ขนขวายให้เยอะๆคือ passion นะคะพี่ว่ามันเป็นอาชีพที่ ที่ต้องการ passion เยอะ
แล้วงานที่ชิ้นที่พี่ประทับใจที่สุดของตัวเองคืองานชิ้นไหนอะคะ
คือมันมีความประทับใจแตกต่างกันไปนะคะขึ้นอยู่ว่าอย่างอย่างเช่นแบบบางงานเราประทับใจเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นโจทย์ที่ยากที่ยากมากเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อ สุดท้ายแบบ มันเป็นโจทย์ที่ยากมันเอ่อมันเป็นแบรนด์ที่ใหญ่ลูกค้าใหญ่แล้วก็ เอ่อต้องผ่าน research อะไรมากมายนะคะแต่สุดท้ายมันงานงานมันออกมา เออมันก็สามารถทำให้คนชอบมีมีมี creativity อยู่ในงานได้คือพี่ พี่ชอบอะไรที่ทำอะไรที่มันแตกต่าง ออกมาจากจากจากที่เขาทำกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไอ้ความแตกต่างของงานที่เราทำมันก็สร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ ให้คิดที่จะ
ทำได้บ้าง
ทำอะไรที่มันแตกต่างยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
จำเป็นไหมต้องมีอารมณ์ขันคือพี่ว่ามันทุกคนจะควรจะมีอารมณ์ขันนะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องเป็นครีเอทีฟหรอก พี่ว่าครีเอทีฟควรจะรู้จักคนให้ดีคือแบบว่าเวลาเราเราทำหนังเรื่องนึงหรือว่าเราทำ ad ชิ้นนึงเนี่ยเราก็อยากให้คนถูกใจเยอะๆจะได้ขายของได้เยอะๆเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะรู้จัก รู้จักจิตวิทยามนุษย์นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยนะคนไทยชอบชอบยิ้มชอบชอบขำชอบอะไรเบาๆสบายๆไม่ซีเรียสอืมเพราะฉะนั้นถ้าจะทำงาน ให้ ให้โดนอ่ะวิธีที่ safe สุดๆเลยก็ก็ต้องเป็นงานที่มี humor เขาเรียกว่าเป็นงานที่มี humor มักจะ มักจะเอ่อคนมักจะคนไทยมักจะเปิดรับได้ง่าย
ข้อเสียของครีเอทีฟที่จะไม่ประสบความสำเร็จอะค่ะคืออะไรอะคะ
อืม ก็อย่างอย่างแรกเลยคืออีโก้ คำว่าอีโก้เนี่ยในที่นี้จริงๆจริงๆอีโก้เนี่ยมันไม่มันไม่ใช่อะไรที่เลวร้ายนะคะแต่ถ้ามันเกินไป ถ้ามันเกินไปเนี่ยมันมันจะเป็นผลร้ายทันทีแล้วมันจะเป็นผลร้ายมากอืมทำให้หูเนี่ยมันไม่ได้ยินเวลาเวลาคนอื่นเวลาคนอื่นคอมเมนต์เวลาคนอื่นอ่ เสนอความคิดเห็นนะคะต่อต่อไอเดียของของตัวเองหรือหรือความคิดหรือแม้กระทั่งลูกค้านะคะที่เขาไม่ซื้องาน <laughs> ถ้าครีเอทีฟที่มีอีโก้มากเกินไปเนี่ยก็จะด่าลูกค้าเลย ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่าอันตรายมากอืมต้องไม่มี เพราะว่าก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะ เราไม่ได้ทำงาน fine art เราไม่ได้ทำงานศิลปะที่เป็น fine art แบบว่าศิลปะที่ที่ที่แสดงถึงตัวตนของศิลปิน
ค่ะ
นะคะแต่เรากำลังทำ commercial art คือศิลปะที่สื่อสารกับคนคนหมู่มาก คนหมู่มากให้เข้าใจ
ค่ะ
และให้คล้อยตามนะคะแล้วก็ถ้าลองลงมาก็คือความความขี้เกียจอืมก็ต้องต้องขี้เกียจไม่ได้อืมต้องต้องขยันแล้วก็ต้องขยันมากด้วยมากมากกว่าคนอื่น ตอนนี้มันมีสื่อใหม่ๆ มีออนไลน์ มีอินเทอร์เน็ต มีอะไร มันไม่ได้อยู่แค่ทีวีอย่างเดียว หรือโรงหนังอย่างเดียวละ เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งโลก entertainment เนี่ย มันพัฒนารวดเร็วปุ๊บปั๊บเร็วมากเลย แล้วถ้าเราไม่ขยันเราไม่เราไม่ไม่คอยอัปเดต เราก็จะไม่เก่งไปโดยปริยาย มันเก่งไม่ได้อะเพราะว่ามันมันมีโลกนี้โลกนี้มันมีคนเก่งเยอะมาก อืมสามก็คือเอ่ออย่าใจร้อน อย่าใจเร็ว อย่าอย่าใจร้อนนะคะ น้องๆที่อยากเข้ามาทำงานครีเอทีฟนะคะเป็นครีเอทีฟในวงการโฆษณาหรืออะไรเงี้ย อาจจะมองหลายๆคนนะคะ เด็กเด็กรุ่นใหม่ที่พี่เห็นเนี่ย ก็อาจจะมองว่าเป็นอาชีพที่ได้เงินเยอะ จริงๆแล้วอ่ะเอ่อมันต้องผ่านอะไรเยอะ ความยากลำบากต่างๆ นานา โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชีพโฆษณาทุกวันนี้มันเป็นอาชีพที่บอกว่าแข่งขันสูงนะคะ แข่งขันสูงมากแล้วก็จริงๆแล้วที่ที่น้องเห็นคนมีตังค์เยอะแยะชอบไปช้อปปิ้งไปซื้อข้าวซื้อของได้ทำงานออฟฟิศอยู่เซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือทุกคนแต่ละคนเนี่ยถ้าดูชีวิตเขาจริงๆ คือไม่ได้นอนนะคะเสาร์อาทิตย์ต้องมาทำงานนะกลับบ้านตีสองตีสามเพราะคิดงานไม่ออกนะคือความยากด้านที่ยากลำบากมีเยอะแยะเลยแล้วก็ด้านที่สบายน่ะมีอยู่แค่ตีดเดียวที่เห็น เพราะฉะนั้นถ้ารักถ้ารักอาชีพนี้จริงก็ต้องรักมันจริงๆ ไม่ใช่รักที่เปลือกของมันนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากเกินไปขอให้ขยัน แล้วก็อย่ามีอีโก้เยอะอย่างที่บอกนะคะ ก็จริงๆไม่ต้องถึงห้าข้อหรอกค่ะแค่แค่สามข้อเนี่ยทำแล้วพิสูจตัวเองด้วยผลงานของตัวเอง แล้วพิสูจไปเรื่อยๆ เดี๋ยวว่าไอ้สิ่งดีๆมันก็จะมาเข้ามาในชีวิตเองนะคะ พี่คงอยากได้มหาลัยแบบกรุงเทพที่ไม่ได้ยอนะ <laughs> คือสมัยก่อนเนี่ยที่ที่พี่บอกเล่าให้ฟังว่าในตอนแรกว่า ตอนเรียนม สี่ ม ห้า ม หกเนี่ย เราอะโคตรชัดเจนเลยหกขวบเนี่ยเราชอบโฆษณาแล้วเรานั่งรอดูหน้าจอทีวีรอดูโฆษณาแล้วเราชัดเจนมากเลยว่าเราอยากทำอะไรแต่ว่าการศึกษาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้บอกเราเลยอะว่าว่าเราเราต้องไปเรียนอะไรอืมการศึกษา ได้แต่บอกเราว่าถ้าคุณเรียนเก่งได้คะแนนสูงคุณอยู่เตรียมอุดมคุณอยู่ห้องคิงคุณก็ไปเอ็นคุณก็ต้องไปเอ็นหักจุฬาที่แล้วก็เลือกคณะที่มันคะแนนสูงๆใช่ไหมคะเราก็เลือกตามนั้นโดยที่ เราก็ไม่ได้รู้เลยว่าเราอยากจะเรียนวิชาที่ที่เราที่อยู่ในคณะนั้นหรือเปล่านะอย่างบัญชีอย่างเงี้ยพี่ไม่ได้อยากเรียนเลย <laughs> พี่แบบพี่ไม่ได้เคยคิดจะอยากเรียนแล้วก็แล้วก็ทรมานมากเวลาเรียนอะไรเงี้ยถ้าพี่ย้อนกลับไปได้ แล้วถ้ามหาลัยกรุงเทพเอ่อเป็นอย่างทุกวันนี้ในตอนนั้นนะคะพี่ก็คงมาเรียนที่นี่แล้วก็พี่ก็คงเลือกเรียนคณะนิเทศศาสตร์ นะคะเอ่อโฆษณา <laughs> อะไรอยู่แล้วคือแต่ว่ามันช้าไปหน่อยอะ <laughs> เพราะว่า เกิดช้าไปหน่อย <laughs> มหาลัยเกิดช้าไปนี่นั่น นะนึกก่อนคงจะเป็นหนังจีนมากกว่า เป็นเป็นเป็นแนวหนังจีนมากกว่า
จีน
พี่คงเป็นนางลีหมกโช นางพญาผมขาวอ่ะนางลีหมกโช
อ๋อ
อยู่เกาะดอกท้อ <laughs> แล้วพี่ฝึกปือวิทยายุทธพี่อยู่ที่เกาะดอกท้อ
แล้ว
แล้วพี่มากไม่เป็นเท่าเท่าทารกจิ๋มแปดพง เท่าทารกจิ๋มแปดพงอ่ะแล้วก็แบบนานๆทีก็จะมาปะมือกัน
อือหือ
แต่เป็นเพื่อนกันนะไม่ได้ไม่ได้เป็นศัตรูคู่อาฆาตอะไรกันแต่ว่าเป็นเพื่อนกันแล้วนานๆก็มา
ปะทะฝีประลองฝีมือกัน
มาปะมือกัน <laughs>
为借风共。